เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดอัปสรสวรรค์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่แขวงปากคลอง เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดหมู เล่ากันว่า จีนอูเป็นผู้สร้างบนที่ดินที่เคยใช้เลี้ยงหมูมาก่อน สร้างเสร็จ มีหมูมาเดินเพ่นพ่านอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงนิยมเรียกวัดนี้ว่าวัดหมูในเวลาต่อมา ในสมัยรัชกาลที่สาม เจ้าจอมน้อย ธิดาของเจ้าพระยาพลเทพฉิม เห็นว่าวัดหมูทรุดโทรมมาก จึงกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระบรมราชานุญาต จากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเพื่อปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ และได้รับพระราชทานนามว่า วัดอัปสรสวรรค์ เพื่อเป็นที่ระลึกแด่เจ้าจอมน้อย ซึ่งมีความสามารถในการแสดงละครเรื่องอิเหนา เป็นตัวสุรานากง จนได้รับฉายาว่า เจ้าจอมน้อย สุรานากง นอกจากนั้นรัชกาลที่สามยังได้พระราชทานพระพุทธรูปปางฉันสมอ หรือหลวงพ่อสมอ ให้เป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ภายในพระมณฑปสีขาว ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างพระอุโบสถและพระวิหาร พระพุทธรูปนี้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวนครหลวงพระบาง และเวียงจันทร์เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มาจากเมืองเวียงจันทร์ เดิมทีนั้นประดิษฐานไว้ในพระวิหารพระนาคที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อบูรณะวัดอัปสรสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ พระอุโบสถและพระวิหารยังคงศิลปะตามเดิมก็คือศิลปะจีนในสมัยรัชกาลที่สาม โดยเลียนแบบจากวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัย ขนาดเท่ากันจำนวน ยี่สิบแปด องค์ แต่ละองค์นั้น หน้าตักกว้างหนึ่งศอก สูงหนึ่งศอกสี่นิ้ว พระพุทธรูปทั้งยี่สิบแปดองค์นี้ มีพระนามจารึกไว้ที่หน้าฐานทั้งยี่สิบแปดองค์ ได้แก่ พระพุทธตันหังกร พระพุทธเมธังกร พระพุทธสรณังกร พระพุทธทีปังกร พระพุทธโกณทัญญะ พระพุทธสุมังคละ พระพุทธสุมนะ พระพุทธเรวตะ พระพุทธโสภิตะ พระพุทธอโนมทัสสี พระพุทธปทุมะ พระพุทธนารทะ พระพุทธปทุมุตตระ พระพุทธสุเมธะ พระพุทธสุชาตะ พระพุทธปิยทัสสี พระพุทธอัฏฐทัสสี พระพุทธธรรมทัสสี พระพุทธสิทธัตถะ พระพุทธติสสะ พระพุทธปุตสะ พระพุทธวิปัสสี พระพุทธสิกขี พระพุทธเวสสภู พระพุทธกกุสันทะ พระพุทธโกนาคมนะ พระพุทธกัสสปะ และพระพุทธโคตมะ ส่วนหอพระไตรปิฎกอันเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่กลางน้ำ หอไตรแห่งนี้ยังเป็นต้นแบบของหอเขียน ที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาด ภายในวัดอัปสรสวรรค์นี้ยังมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือพระครูพิสารพัฒนคุณ ไพศาลวิสาโล